พ่อตอนมาเฮ็ดจั่งซี้เฮามีความรู้ทางด้านเกษตรมาก่อนบ่ครับ
บ่เคยบ่เคยฮู้เรื่องเกษตรเลย
อ๋อเฮามาศึกษาเอาทีหลังนี่บ่ครับ
ความจริงอะผมมาทั้งก่อสร้างทั้งออกแบบก่อสร้างทั้งงานโยธา
โอ้โฮ ครับ
บัดนี้พอมา
อืม
เฮ็ดส้มมาเฮ็ดเนี่ยพอเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยก็เลยมาศึกษา
ครับ
สนใจศึกษาพอศึกษาตัวนี้แล้วก็เลยมาพัฒนาปลูกในน้ำ
อืม
ที่แรกปลูกในดินปลูกในดินเสร็จเรียบร้อยแล้วมีความรู้สึกว่ามันเสียหายหลาย
ปัญหามันเยอะแม่นบ่ครับ
ปัญหามันหลายเพราะว่าเฮาก็บ่เคย พอเฮาบ่เคยเสร็จเรียบร้อยบาดนี้ เวลาเฮามาปลูกเฮาก็บ่ฮู้ปัญหาบ่ฮู้การจัดการ
ครับ
บางเทื่อมันควบคุมบ่ได้
อืม
มีคำแนะนำให้ถ้าพี่น้องสนใจก็ยินดีครับยินดีเชิญเลยครับเข้ามา
ครับ ส่งทั่วประเทศบ่ครับพ่อ
ทั่วประเทศครับผม
ครับผม
หรือถ้าใครสนใจโทรมาก็ได้ใครจาก085
อา ครับ
159 2266
ครับ
นะฮะ
ครับผมพี่น้องมาแล้วครับมื้อนี้พ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรอีกคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ครับบ่าวฉลามจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับสวนเมลอนนะครับพี่น้องเพิ่นปลูกจังไดมาจังไดนะครับได้ยินข่าวว่าปลูกแบบบ่ต้องใส่ดินนะครับแล้วรสชาติมันสิเป็นจังไดนะครับก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับอีพ่อเพิ่นก่อนนะครับเนาะ พ่อครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวให้พี่น้องเขารู้จักนะครับพ่อ
โอเคครับ ครับสุนทรจารุจิตครับผม
ครับผม
สวนส้มคำพระสวนแตงเมลอนบ้านคำพระ
ครับผมพิกัดเฮาอยู่บ้านอิหยังครับบอกพี่น้องเฮาหน่อย
หมู่หนึ่งครับบ้านคำพระตำบลคำพระอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญ
อำนาจเจริญเฮาเองนี่บ่ครับพ่อ
ครับผมอยู่อำนาจท่าน้นี่แหละครับบ้านเฮา
โอ พ่อครับคือจังไดคือได้มาปลูกเมลอนครับ
มันก็เห็นเขาปลูกก็เลยสนใจ
ครับ
ก็เลยอยากมาปลูกเบิ่งก็พอปลูกแล้วมันก็ได้พัฒนาขึ้นมากก็เลยติดใจ
อืมตอบโจทย์แม่นบ่ครับพ่อเป็นสายพันธุ์อิหยังครับ
ตอบโจทย์เพราะว่า ตัวนี้เป็นญี่ปุ่นครับตัวนี้ของญี่ปุ่น
ของญี่ปุ่น อืม
มันมัตสึเอะตัวนี้จะเป็นมัตสึเอะญี่ปุ่น
ครับ
นะครับ
โอ
หน่วยจะใหญ่
้ ครับหน่วยใหญ่เนาะครับเนาะ
หน่วยใหญ่เพราะว่าหน่วยใหญ่ใบหนา
อยู่นี่เฮาปลูกเป็นอยู่ในโรงเรือนแม่นบ่ครับ
เป็นในโรงเรือนปลูกในระบบ ไฮโดรโปนิก
อืม
นะปลูกอยู่ในโรงเรือน
ปลอดดินเนาะครับเนาะ
ครับผมบ่ได้ใส่ดิน
ครับ
บ่มีดินปลูกในน้ำครับเดี๋ยวนี้หากจะจุ่มน้ำแช่น้ำถามว่าปลูกยากปลูกง่ายซ้ำใด
อืม ปลูกยากปลูกง่ายส่ำใดบัดครับพ่อ ครับ
ผมว่าเท่าที่เฮ็ดมา ก็ถือว่ามันง่ายกว่าอยู่ในดิน
ง่ายกว่าอยู่ในดินอีก
แม่นเพราะว่ามันเราสามารถดูแลจัดการคนเดียวได้
ครับ อ๋อครับ
เพราะว่า ถ้าอยู่ในดินนี่ตัวนี้มันหลังนี่มัน200ตารางเมตร
ครับ
อยู่ในดินจะได้ประมาณ 500ต้น้
โอ ครับ
บ่เกิน500แต่ว่าอยู่ในน้ำเขาปลูกได้ 700นะครับ
อืม ครับ
อยู่ในน้ำปลูกได้700ต้น
คือได้หลายกว่าเนาะครับเนาะ
ได้หลายกว่าการจัดการง่ายกว่า
อ๋อ นี่ครับพี่น้อง
นี่ฮะ
บัดนี้ปุ๋ยเฮาให้จั่งใดครับ
ปุ๋ยนี่เฮาให้ในน้ำเลยครับเฮาผสม
ผ่านมาน้ำเลย
ผ่านมาน้ำเลย
อืม
ผ่านมาน้ำเฮา
โอ้ ดีเนาะครับเนาะ
เบิ่งหากเขาตัวนี้มันจะ
ครับ
หากจะเต็มเลยครับ
หมด นี่ครับพี่น้องโอ้เต็มจังสีเลย
ครับผม
ครับ
บ่มีดิน
บ่มีดินเลย
การจัดการก็ง่ายแล้วก็
ครับ ตัวนี้เราต้องเฮ็ดให้น้ำมันหมุนวนจังซี่บ่ครับพ่อ
จริงๆแล้วเราบ่จำเป็นต้องหมุนตลอด24ชั่วโมงก็ได้
ครับ
นะครับ เราบ่จำเป็นต้องหมุนตลอด24ชั่วโมงก็ได้แต่ของเราใส่โซลาร์เซลล์ก็เลยฟุ่มเฟือยจักหน่อย
อืม <laughs> ก็คือเราลงทุนทีเดียวให้มันจบแม่นบ่ครับ
<laughs> ลงทุนทีเดียวเลย
อื
ใส่โซลาร์เซลล์ก็เลยว่าอ้าวบ่เป็นหยังก็คือให้
ม ครับ
เราก็หมุนเพราะว่าตัวนี้มันปั๊มบ่ใหญ่ ปั๊มตัวนี้มันปั๊มน้อยปั๊มประมาณ
อ๋อ ครับ
200-300 วัตต์
ครับ
ก็ถือว่ามันก็บ่เปลืองไฟปานใด
โอ้งามดีแฮงเนาะครับเนาะบัดนี้เราปลูกนี่เราเก็บผลผลิตเข้าไว้นี่ต่อหนึ่งต้นต่อจักหน่วยครับผม
เฮาสิผสมที่แรกนี่ช่วงผสมดอกเฮาผสมไว้ประมาณจัก2-3หน่วย
ครับ
หลังจากนั้นเฮาก็คัดเอาหน่วยเดียว คัดหน่วยเดียวแล้วก็เฮาก็ดูแลบำรุงหน่วยเดียวให้มันได้
อืม
นะ
โอ้ยเบิ่ง
เอาหน่วยเดียวให้ได้เลย
ครับ
นะ
ก็คือสุดท้ายก็เอาไว้ต้นละหน่วย
ต้นละหน่วยครับผมเอาไว้ต้นละหน่วย ต้นละหน่วยแล้วเฮาก็ดูแล
โอ้ อยู่นี่ก็ได้700หน่วย
ครับผม700หน่วย
<laughs> ครับ
นะ
โอ้งามแฮงครับพี่น้องครับ
เนี่ย
เฉลี่ยหนึ่ง
เห็นสิถ้าดูแลบ่นั่นก็มีหนอนมีหยังคือกันพอบ่ได้ฉีดยา
โอ้บ่ได้ฉีดยาเลย
ครับผม
ก็คือเราใส่วิธีการปลูกในโรงเรือนก็คือ
พ่อหนอน
ป้องกัน
เขาก็ บีบ
ครับ
พวกแมงพวกหยังถ้าบ่รุนแรงเขาก็บ่ต้องไปแตะมัน
อืม ครับแมลงภายนอกเข้าใส่โรงเรือน
ก็คือแมงภายนอกก็จะบ่เข้ามารบกวน
ปลูก ครับผมปลูกในโรงเรือนครับ
ก็บ่ ได้เสียหายเป็นหยังว่าถือว่าโอเคอยู่ครับ
อืม
ถือว่า ป้องกันได้ในระดับหนึ่ง
ครับ ตัวนี้เริ่มใกล้จะพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วบ่ครับพ่อครับ
เก็บ เขาจะเก็บ มื้ออื่น29
29เก็บมื้ออื่นนี่ โอ้2 โล
2 โล 3นะครับ
2 โล 3 ปาด
นี่คือ ก็คือจะอยู่ประมาณนี้
ครับ
ตัวนี้จะเป็นญี่ปุ่นเป็นมัตสึเอะญี่ปุ่น
ครับ
สายพันธุ์ของญี่ปุ่นแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นเนื้อเขียว
ตัวนี้เนื้อเขียว
ตัวเนื้อเขียวจะเป็นของเกาหลีใต้ตัวนี้เป็นกลุ่มเอิญก็เอิญกลุ่มเอิญ
อืม
เป็นสายพันธุ์ของเกาหลีใต้
ครับมันแตกต่างกันอย่างไรครับก็คือแค่สีบ่ครับ
สีแล้วก็รสชาติของเนื้อ
ครับ
นะรสชาติเนื้อลักษณะสีเนื้อรสชาติ
ครับ อ๋อ
ขนาดผล
ขนาดผลนำ
ขนาดผลก็มีส่วนเพราะว่า
ครับ
คือตัวนี้ ขนาดหน่วยมันจะน้อยกว่าจักหน่อย
อืม บัดนี้พ่อครับ เว้าสู่พี่น้องฟังนะครับว่า
ขนาดหน่วยมันจะน้อย
อันสายพันธุ์ใดคนนิยมที่สุดครับพ่อ
มันมีหลากหลายสายพันธุ์เนาะ แถวมันบอกบ่ถูก
ครับ
แต่ว่าแล้วแต่ผู้มักแล้วแต่กลุ่มลูกค้า
อืมคือเลือกได้เลย
แต่ส่วนมากก็คือแถวเฮาก็สิเอิ้นว่าเมลอนญี่ปุ่น
ครับ
เมลอนญี่ปุ่นนี่แหละครับแถวเฮาก็สิเอิ้น
ครับ อืม ผ่ากินสดๆจั่งซี้ได้เลยแม่นบ่ครับ
นี่เลย
โอ้
บ่ต้องไปถาลืมต้นเด้อครับเด้อ บักแตงอยู่ในสวนเฮาบ่ได้ถาลืมต้นกินสดๆเลย
อืม ครับ โอ้เนี่ย เป็นตาหวานฉ่ำแรงครับตัวนี้เราได้วัดน้ำตาลบ่ครับว่ามันอยู่ที่จักบิตครับ
มาตรฐานที่เฮาเก็บก็คือ15บ่ต่ำกว่า15ครับแต่ว่าบ่ได้เอาหลายกว่านี้เพราะว่าเคยเฮ็ด17แล้วกินแล้วมันแสบคอ
โอ้ มันหวานแรง
มันหวานแฮงโพดเอาลองซิมเบิ่ง
โอ้ <chuckles> ขอบคุณครับ
ลองซิมเบิ่งยำแซ่บื
อ ม
เคยเฮ็ด17แล้วมันแสบคอ
อืม โอ้หวานแรงครับพี่น้อง ตำนี่กำลังพอดีเลยกำลังฉ่ำๆเนาะครับพ่อเนาะ
ครับ เฮ็ดให้พอดีกินเฮ็ดพอดีเฮ็ดให้แซ่บ
อืม
นี่กินเรื่อยๆนี่หน่วยเดียวนี่นั่งกินข้าวเดียวก็เบิดนี่
ครับ โอ้หวานแรงครับพี่น้อง รสชาตินี่บอกได้เลยว่า
คือเฮาเก็บสดจากสวนเก็บสดจากต้นนี่กินได้เลย
ครับ
นะครับเพราะว่าช่วงนี้ปลอดภัยเพราะเฮาบ่ได้ฉีดยาบ่ได้หยังเพราะว่า
ฉ่ำแรง ครับ
บ่ได้ไปยุ่งกับ พวกยาพวกเคมีทั้งแมลงพวกนี้เฮาบ่ได้ไปฉีดเขาอะนะ
พ่อครับคนสั่งหลายบ่ครับพ่อ
ก็พอสมควรอยู่ครับก็เฮ็ดมาก็ขายได้เบิดทุกเที่ยวอยู่
อืม
ถึงเฮากินนะ
ขายเบิดตลอดเลย
ก็ได้ตลอดแล้วก็ เฮากินน้ำแหน่ไทเฮือนกินน้ำแหน่ส่งขายน้ำแหน่ก็เบิดทุกรอบเบิดทุกเที่ยวอยู่
อืม ครับ
700ต้นก็ ตีซะว่าก็ประมาณ500-600หน่วยก็คือ
500-600หน่วย
600หน่วยนี่คือได้ขายหลังจากนั้นก็เพื่อขาดเพื่อเหลือเพื่อ
ครับ
สูญเสีย
อ่า บัดมันใช้เวลาการปลูกการเก็บเกี่ยวนี่โดนปานใดครับพ่อเว้าสู่พี่น้องฟังหน่อยครับ
ตัวนี้นับจากที่เฮาเพาะเม็ดมา ฮอดมือเฮาเก็บฮอดมือนี่เนี่ย85มื้อ
85มื้อ
ครับผม แต่ว่า85มื้อเฮาจะบ่ได้เอา85มื้ออยู่ในนี่ มันก็จะมีโรงอนุบาลข้างนอก
ครับ
เฮาเพาะเม็ดแล้วก็พอขึ้นมาเฮาก็ไปโรงอนุบาลกับประมาณ15มื้อถึง20มื้อ
ครับ ครับ
พอต้นมันใหญ่แล้วเฮาก็เอามาลงปลูกในนี่
อืม
ก็ตีเฉลี่ยซะว่า65มื้อที่อยู่ในโรงปลูก
ครับ
เนี่ยตัวนี้คือ65มื้อ
ครับผม
มันก็จะบริหารรอบได้ พอเฮาเก็บผลผ้ลิตตัวนี้เสร็จเรียบร้อยเฮาทำความสะอาดเสร็จต้นกล้าเฮาพร้อมก็ลงปลูกต่อได้เลย
โอ ครับ อืม
มันก็บริหารรอบได้ก็ตีซะว่า บ่เกิน70มื้อ
ครับ
พื้นที่ใส่พื้นที่ในโรงเรือนแต่ละรอบเนี่ยประมาณบ่เกิน70 มื้อ
ครับเฉลี่ยเนาะครับพ่อเนาะ
เฉลี่ยครับก็คือปีหนึ่ง4รอบ5รอบมาได้
พ่อครับพ่อมีจักโรงเรือนครับ
ตัวนี้นี่เฮ็ดโครงไว้ทั้งเบิดน่ะมันหา มันห้าโรง แต่ว่าขึ้นแล้วนี่มีอยู่สอง
ห้าโรง
<laughs> เฮ็ดบ่ทัน เฮ็ดผู้เดียว
โอ้ เฮ็ดคนเดียวอีก
เฮ็ดผู้เดียว เฮ็ดผู้เดียว
ครับ โอ้ เป็นตาออนซอนแฮงนะครับ
เฮ็ดผู้เดียว
บัดนี้เฮาต้องมีการตัดแต่งกิ่งเขาบ่ครับพ่อ นี่เห็นคือจั่ง
ก็คือ
พ่อหนีบอิหยังออก
พอเขาขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีพวกแขนงกันเนาะครับ
ครับ
พวกแขนงที่มันแทรกออกมาในขอบใบนี่ เฮาก็ทำความสะอาดออกนะ คือจั่งซี้ คือถ้าเขาขึ้นมาเนี่ย
เฮาจะลิออกเลย
เฮาก็ลิออก ให้มันเหลือต้น เหลือก้าน เหลือใบ เหลือหน่วย นี่แหละครับ เฮาแนมเข้ามาให้เห็น
ครับ
เพราะว่าใบอ่อนพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นโตดึงแมลง เนี่ยมันจะบิน พวกแมง
พวกเพลี้ยพวกหยัง
พวกเพลี้ย แม่นบ่ครับ พวกหยังนี่ถ้าหลายนี่มันพอดึงปุ๊บ ถ้าเฮาเด็ดยอดเสร็จเรียบร้อย แมลงก็จะบ่รบกวน
มันจะมีแต่ใบแก่ที่แข็งแรง
มันก็จะมีแต่ใบแก่
สังเคราะห์แสงให้กับลูกเขาอย่างเดียว
แม่น ก็จะมีแน่กับพวกหนอน
ครับ
พวกหนอนพวกหยังถ้ามันบ่เสียหายเฮาก็บ่ไปยุ่งกับมัน เฮาก็ย่าง เฮาเห็นเฮาก็มือบี้เอา
ครับ
นี่ร่องรอยเข้ามาเบิ่งนี่จะเห็นการทำลายของพวกหนอน
โอ้ นั่นเนาะครับเนาะ
เนี่ยมัน
ชัดเจนเลยครับ
ครับ แต่ว่าก็ย่างมือบี้เอา
ครับ
นะครับ เฮาย่างมือบี้นี่ เพราะพวกเพลี้ยอ่อนพวกหยังนี่
ครับ
ถ้าเฮาแต่งแขนงแล้วเขาก็จะบ่มารบกวน นี่แหละมันจะเข้ามาย้อนพวกอ่อนๆแบบนี้ นะฮะ เนี่ย
ครับ
ร่องรอยหนอนหลายครับอยู่นี่
<laughs> โอ้ บาดนี้พ่อครับ หลังจากเฮาเก็บผลผลิตไปแล้ว ก็คือต้องเริ่มปลูกใหม่อีกไป
ครับผม เรื่อยๆ เฮาก็โละชุดใหม่ ต้นกล้าชุดใหม่เลย
ครับ
หลังจากที่เฮาเก็บผลผลิตเสร็จเรียบร้อย เฮาก็โละต้นกล้าชุด ปลูกชุดใหม่
เฮาก็คือมีต้นกล้านี่มาเป็นรุ่นตลอดเลย
ครับ เฮาเฮ็ด เฮาก็สำรองไว้เลย
ครับ ก็คือมีผลผลิตทั้งปีแม่นบ่ครับพ่อ ปลูกได้ทั้งปีบ่ครับ
ตลอดปีเลยครับ
โอ้ ตลอดปี โอ้ย เกือบ
2 โล 3 โล 8
เกือบ 3 โลครับพี่น้อง
ครับผม 2 โล
ขายกิโลกรัมละเท่าไหร่ก็ครับพ่อ
ขายอยู่ซุมื้อนี่กิโลละ 100
กิโลละ 100
ครับผม
โอ้ เป็นตาซื้อแฮงนะครับพี่น้อง
กิโลละ 100
คนต้องสั่งจองล่วงหน้าบ่ครับ ถึงจะได้ของ
ก็คือถ้าสั่งมาคือช่วงนี้เปิดรับ
ครับ
ถ้ายังเหลือก็ได้กินได้เรื่อยๆ
โอ้
เนี่ยคือจังซี่ก็ 2 โล 2
คือบ่หลุด 1 โล 2 โลเลย แล้วแต่สายพันธุ์
ก็คืออยู่กับสายพันธุ์ ถ้าพันธุ์นี่ก็บ่หลุด 2 โล
โอ้ ผู้ใด
แต่ว่าพันธุ์ มักใหญ่ พันธุ์ตัวนี้นี่
พันธุ์เกาหลีเนาะครับนี่
เกาหลีนี่จะอยู่ประมาณโลกว่า
สีเขียวนะครับพี่น้อง โลกว่า
โลกว่า
หวานฉ่ำให้เลยครับพี่น้อง พี่น้องต้องมาลองชิม มาลองกิน ลองอุดหนุนเบิ่งนะครับ บ่
ช่วงนี้สั่งได้เลยครับ
ไผบ่เคยชิมนะครับ
นี่โลครึ่งครับ
ครับ พู้นน่ะ
นี่จะอยู่นี่ประมาณโลครึ่ง
เนื้อกันแน่นกรอบ ครับ หวานฉ่ำนะครับ บ่าวสลามลองชิมเบิ่งแล้วสิซื้อกลับบ้านนำ <laughs> นะครับ พร้อมตัดพอดี มาถึงจังหวะ
พร้อมตัด
ครับ
นี่มันก็จะมีร่องรอยพวกหนอนพวกหยังเจาะผิวอยู่
ครับ
แต่ว่าก็บ่ได้ซีเรียสมัน
ครับผม
เฮาก็บ่ได้ไปซีเรียส บ่ได้ไปหยังมัน เพราะว่าเฮาบ่ฉีดยา
พ่อครับ เว้าสู่พี่น้องฟังอีกแหน่ เฮาเฮ็ดโรงเรือนแล้วก็เริ่มปลูกนี่ เฮาขายจักรอบครับถึงจะได้ค่าโรงเรือนค่านู่นนี่นั่นคืนครับ
ก็เอาเป็นว่าทุกอย่างมันมีการลงทุนเนาะ
ครับ
ทุกอย่างมันมีการลงทุนแล้วก็ มันก็การลงทุนหน่อยหลายหรือการคืนทุน
ครับ
มันขึ้นอยู่กับการเฮาบริหาร นะคือจังตัวนี้หลังนี้ ต้นตีแต่ว่าต้นทุนโรงเรือนพร้อมอุปกรณ์เนี่ยตีไป100,000 ตีไปหลังละแสน
ครับ ครับ
นะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดตลาดดีๆถ้าเฮาเลือกสายพันธุ์ดีๆ
ครับ
ถ้าเฮาบริหารแรงงานบริหารจัดการระบบดีๆ ก็คิดว่าอีกบ่ดนก็พอได้
ครับ
ก็ได้คืนเพราะว่า นี่คือจังหลังนี่700ต้น
ครับ
700ต้น500 600หน่วยมันได้อยู่แล้ว ถ้าเฮาเลือกสายพันธุ์ดีๆก็ประมาณ2โล
ครับ
นะครับถ้าสายพันธุ์ที่น้ำหนักน้อยแน่ก็โลครึ่ง โลกว่า
ครับ
จังซี่เพราะว่าแต่ละรอบแต่ละรุ่นมันก็คือจังรุ่นนี่ ถ้าของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะได้อยู่ตันรอบหนึ่งประมาณตันกว่า
โอ้เป็นตันเลย
ครับผมต่อรอบจะได้อยู่ประมาณตั
ครับ ครับ
นกว่า
โอ้ขายรอบสองรอบก็ได้ทุนค่าโรงเรือนคืนแล้วเนาะพ่อเนาะ
ก็ ตรงนั้นขึ้นอยู่กับการตลาดขึ้นอยู่กับการบริหาร
<chuckles> ขึ้นอยู่กับ ช่องทางที่เราจะพลิกแพลงหาเอา
แม่นเพราะว่าบางคนก็อาจจะ คืนทุนเร็วบางคนก็อาจจะช้าเพราะบาง
ครับ
มันก็แล้วแต่แต่ละสวนแต่ละแปลง
ครับ
ก็คือของหมู่นี้มันก็ต้องอาศัยจังหวะอาศัย ช่วง
ครับ
เพราะบางเทื่อเฮาไปเฮ็ดผิดจังหวะผิดช่วงบริหารบ่ดีพวกนี้ถ้าเวลา เชื้อมันลงโรคมันลงมันก็ฟึบทีเดียวมันก็ไปเลย
ครับ
บางรอบมันก็อาจจะบ่ได้เก็บเลยก็ได้
โอ
มันก็บ่แม่นว่ามันจะได้อยู่ตลอด
้ เฮาก็ต้องเผื่อไว้นำเนาะครับพ่อเนาะ
ครับเฮาต้องเผื่อแต่ว่าสำคัญที่สุดคือเฮาต้องเข้มข้นกับเขาแต่ว่าถามว่ามันดีบ่
ครับ
มันก็ดีก็เฮาไปเฮ็ดแนวอื่น
ครับ
ซ่าที่เฮ็ดมาเด้
<chuckles> ซาที่เฮ็ดมา
ซ่าที่เฮ็ดมามันก็ถือว่ามันก็โอเคมัน
ครับ
ก็ดีก็ไปเฮ็ดแนวอื่นพอระยะเวลามันบ่ดน มันก็หมุนเนี่ยมันหมุนความจริงแล้วนี่คือถ้าเฮาเก็บตัวนี้เสร็จเรียบร้อยต้นกล้าเฮาพร้อม
ครับ
2-3 มื้อเฮาลงปลูกต่อได้เลย
โอ้บ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องเหมือนดินที่ต้องมาพักดินพักหยังเนาะพ่อ
แม่นในดินนี่มันต้องพักเก็บเสร็จเรียบร้อยมันต้องมาพักมาไถตากอีกเป็นเดือน
อ่า ครับ ครับ
แม่นบ่
ครับ
ตากอีกเป็นเดือนค่ารถไถ มันก็ต้องมาวางระบบน้ำใหม่บ่อยู่นี่บ่แม่น
อ่า ต้องมารื้อท่อรื้อหยังอีกเนาะพ่อเนาะ
ของเฮานี่มันจะบ่ได้ไปเฮ็ดแนวนั้น
ครับ
ของเฮานี่คือเฮาเก็บเสร็จเรียบร้อยทำความสะอาด คือจังต้นที่เฮาเก็บแล้ว
ครับ
มันก็บ่ยากนี่คือจังต้นที่เฮาเก็บนี่แม่นบ่ นี่ความจริงแล้วต้นที่เฮาเก็บแล้วเนี่ยมันก็บ่ได้มีหยังยุ่งยาก
ครับ เฮาก็สางออกเลย
คือเฮา
<chuckles>
ก็เก็บออกเลย นี่ พอเฮาเก็บเสร็จเรียบร้อยนี่มัน นี่ แล้ว
โอ้ง่ายแท้ครับ
นี่ครับ
<chuckles> เชือกนี่ก็ยังใช้ได้คือเก่า
นี่คือเฮาเก็บ
แม่นบ่ครับ <chuckles>
เชือกนี่ก็เอาไว้ใส่รอบหน้า
โอ้
นะครับเชือกนี้เอาไว้ใส่รอบต่อไป
อ๋อเพราะว่าตอนเขาเป็นน้อยเราก็แค่จับให้เขาพันขึ้นซื่อๆเกี่ยว
ให้เขาพันขึ้นเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วสิคือการเก็บซาก
โอ้ห่วยมาง่ายแท้ครับ
นี่พวกเหลือพวกฮาก
ครับ เฮ็ดจั่งใดครับจุดนี้
เฮาก็เก็บฮาก
ครับ
ฮากก็เฮาก็เก็บทำความสะอาด เฮาก็เก็บ
กับมือสาวออกธรรมดา
นี่ เฮาก็ดึงขึ้นมาตัดถ้วยหมู่นี้มานี่
ครับ
ตัดถ้วยออก
โอ
เฮาตัดถ้ว้ยเสร็จตัดถ้วยออก
ครับ
เฮาก็เอา ถ้วยนี่ก็เก็บไว้ใช้ต่อ
ครับ โอ้แบบนี้ก็คือ
ตัวนี้ก็เอาไป ผสมดินปลูกต้นไม้ในเข่งในกระถาง ก็บ่ถิ่ม
เฮ็ดให้ดินมันโปร่งอีกเนาะครับเนาะ
เฮ็ดให้ดินโปร่ง
โอ้
บัดนี้พอพวกฮากพวกนี้เฮาก็ม้วน
ครับ
นี่ครับ พวกฮากพวกนี้เฮาม้วนเลย
ไปเป็นปุ๋ยได้อีกบ่ครับนี่
ฮากนี่ก็เอาเป็นไปใส่ส้ม
โอ้ไปใส่ส้ม
ไปใส่ต้นส้ม
โอ้มันก็จะมีปุ๋ยในนี้นำ
ปุ๋ยก็อยู่ในนี่
โอ้
นะครับ พวกต้นเอาไปเข้าเครื่องสับ ไปเฮ็ดปุ๋ยหมักใส่ต้นส้มใส่ต้นทุเรียน
ครับ โอ้
ใบอ่อนพวกใบแก่ใบนี่ เฮาก็เด็ดใบตัวนี้ไปโยนลงสา
ให้ปลาบ่ครับ
ให้ปลากิน
โอ้โฮ
บ่เหลือจักก้านเลย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือตั้งแต่ต้นมันจะเหลือแต่ต้นสิ
ครับ
ไปเข้าเครื่องสับ
ครับ
สับแล้วก็เป็นปุ๋ยต้นไม้
อืม
นี่คือข้อดีเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่บ่ได้ถิ่มจักอย่างเลย
โอ
เนี่ย้คือฮาก เนี่ยเบิ่งฮากพี่น้องเบิ่งฮากนี่เพราะว่าฮากจะสมบูรณ์ฮากจะนั่นเลย
เป็นประโยชน์เบิดเนาะครับเนาะ อู้ยัง ครับ ครับ
นี่เพราะเขาเก็บแล้วน้ำสะอาด
ครับผมเพราะมันไหลเวียนตลอดเนาะครับเนาะ
เนี่ย ครับเขาเฮ็ดให้น้ำสะอาดอย่าให้น้ำมันเน่า พอหลังจากนี้เขาก็ปลูกต่อเลยทีนี้เขาก็
อืม
เฮ็ดต่อเลย
ครับ
นี่คือข้อดีของการปลูกในน้ำ
ครับผม
มันซ่าที่เฮ็ดมาก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่
ครับ
พวกเสือกพวกนี้เขาเก็บไว้ใส่ต่อ
ครับผม
เขาก็จะบ่ได้ถิ่ม
พ่อตอนมาเฮ็ดจั่งซี้เรามีความรู้ทางด้านเกษตรมาก่อนบ่ครับ
บ่เคยฮู้เรื่องเกษตรเลย
อ๋อเรามาศึกษาเอาทีหลังนี่บ่ครับ
ความจริงผมมาทั้งก่อสร้างทั้งออกแบบก่อสร้างทั้งงานโยธา
โอ้โฮ ครับ
บัดนี้พอมา
อืม
เฮ็ด ส้มมาเฮ็ดเนี่ยพอเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยก็เลยมาศึกษา
ครับ
สนใจศึกษาพอศึกษาตัวนี้แล้วก็เลยมาพัฒนาปลูกในน้ำที่แรกปลูกในดินปลูกในดินเสร็จเรียบร้อยแล้วมีความรู้สึกว่ามันเสียหายหลาย
อืม ปัญหามันเยอะแม่นบ่ครับ
ปัญหามันหลายเพราะว่าเฮาก็บ่เคย พอเฮาบ่เคยเสร็จเรียบร้อยบาดนี้ เวลาเฮามาปลูกเฮาก็บ่ฮู้ปัญหาบ่ฮู้การจัดการ
ครับ
บางเทื่อมันควบคุมบ่ได้ เวลามันเป็นมันฟึบไปเลย มื้อหนึ่งสองมื้อมันก็เหี่ยวเบิดแปลงเลย
โอ้ถ้าอยู่นี่ถ้าแม่นเฮาเฮ็ดขึ้นโรงเรือนเบิดมันก็สิเป็นแค่เฉพาะโรงเรือนบ่ครับ
นี่ ก็คือถ้าเป็นเนี่ยมันเวลามันเป็นมันก็
หรือเฉพาะต้น
มันจะเป็นเฉพาะต้น
โอ้บ่ลามหากัน
บ่ได้เป็นหากันเพราะว่าเป็นนี่มันเป็นเวลาเป็นก็จะเป็นเฉพาะต้น
ครับ
มันก็มีแน่ นะเพราะว่าบางต้นมันก็อาจจะมีเสียหายมันก็บ่ได้เต็ม 100% ทุกเที่ยวแต่ว่า
ครับ
ส่วนมากก็คือ 80% ขึ้น 90% ละ
บัดนี้พ่อครับเว้าสู่พี่น้องฟังแหน่ เฮาปลูกในโรงเรือนนี่ปัญหาที่พบเจอคืออิหยังแหน่ครับ
ปลูกในโรงเรือนแม่นบ่ครับส่วนมากมันปัญหากับคน
อ๋อคน
คือเขามาเฮ็ดงานในนี่มันร้อน
อ๋อ
ถ้าเฮาเข้ามาแรกๆแล้วมันก็ชิน
ครับ
มันก็จะเป็นความเคยชิน
ครับ อืม
มันก็จะเกิดเป็นความเคยชินเพราะว่าหยังเพราะว่า
ครับ
เฮาอยู่ในนี่แดดมันก็ส่อง
ครับ
มันก็คือจั่งเฮาไปยืนเฮ็ดงานอยู่ทางนอก
อา
แม่นว่า
ครับ
ข้อเสียก็คือมันมีผ้ามุ้งมีหยังลมมันบ่พัด มันลมมันพัดผ่านบ่
อืม มันสิเป็นอ้าวๆ
มันเอา
<chuckles> ครับ
ถ้าเฮาอยู่ในนี่จนชินแล้วจนเฮาเคยชินแล้วเนี่ย ทุกอย่างก็เป็นปกติ
โอ
แต่ว่าอยู่ในนี่สิ่งที่เฮาบ่ได้
้
สิ่งที่เฮาบ่ได้คือทางนอกก็คือแสง UV แม่นบ่ เพราะว่าผ้านี่มันจะป้องกันแสง UV
อืม ครับเป็นผ้าเฉพาะเลยแม่นบ่ครับพ่อ
มันเป็นผ้าที่สำหรับใช้เฉพาะมุงหลังคาโรงเรือน
โอ้
ตัวนี้มันจะเคลือบสารป้องกัน UV
ครับ
นี่ตามข้อมูลที่เขาเจ้าขายให้เฮามา
อืม ครับว่าถ้าซั้นเฮ็ดจั่งซี้แม่นถูกแดดก็บ่ดำนี่ซะครับ <laughs> โอ
เอา กะสิดำอยู่จักน้อยล่ะ <laughs> กะสิ เอาแน่นอนบ่ได้เอาแน่นอนบ่ได้
้ ครับ โอ้ตัวนี้คือพร้อมที่จะตัดก็คืออีกมื้อสองมื้อเนาะครับเนาะ
ก็ครับทยอยตัดได้เลยเพราะว่า
อื ม
บ่าวฉลามชิมหันเป็นไดรสชาติ
โอ้หวานแฮงครับหวานฉ่ำ
ถ้าหวานก็คือตัดได้เลย
โอ้ได้การเนาะครับเนาะ
ถ้าหวานนี่ก็โอเคตัดได้เลย
ครับ แล้วพ่อครับสุดท้ายนะครับเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับการปลูกเมลอนในโรงเรือนนะครับ มันดีจั่งใดล่ะก็เฮา ถ้าพี่น้องเฮาอยากปลูกนี่ต้องเริ่มต้นจั่งใดครับ
ครับตัวนี้นี่คือซ่าที่เฮ็ดมาซ่าที่ผมเฮ็ดมาก็คือตอบโจทย์เนาะ
อืม
เพราะว่าเมลอนนี่มันเป็นพืชที่มันหมุนเวียนระยะสั้น3 เดือนเฮาก็หมุนได้รอบนึง
ครับ
นะครับมันก็อาจจะได้เร็วแน่ไวแน่อาจจะมีเสียหายแน่ แต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดให้มันถูกหลักให้เฮายึดเอาหลักการมัน
ครับ
เฮ็ดให้ถูกหลัก นะคือทุกอย่างมันเป็นการลงทุนมีการลงทุนอาจจะถูกจะแพงก็แล้วแต่แต่ละแปลง
ครับ อืม
นะครับที่นี่การปลูกเนี่ยถ้าเฮาอยู่ในตัวโรงเรือนเลยเนี่ยมันก็สามารถควบคุมได้ง่าย
อา
คือพวกแมลงพวกลม
ครับ
ตัวที่สิมาเฮ็ดให้มันเสียหายเนี่ย
อา
คักๆเนี่ย
ครับ
มันก็ปริมาณมันก็น้อยลง
ครับ
นะครับแล้วที่นี่ที่ผมเฮ็ดนี่คือของผมปลูกในน้ำเพราะว่าปลูกในน้ำก็คือจังที่ว่าเนี่ยคือมันการควบคุมการจัดการการดูแลมันง่าย
อืม
เฮาบ่จำเป็นต้องไปย่างไปเปิดน้ำปิดน้ำรดน้ำ
ครับ
นะครับ ตัวนี้เฮาใส่ระบบน้ำหมุนเวียน
ครับ
นะครับหมุนเวียนแล้วก็เปิดอยู่ในนี่เติมปุ๋ยเติมหยังคือมันควบคุมอยู่ในนี่เลย
ครับอัตโนมัติทั้งเบิดเลย
อัตโนมัติทั้งระบบเลย
อืม
ถ้าเฮาจัดการได้ถูกช่วงถูกจังหวะ
ครับ
นะครับต้นแต่มันก็จะเป็นคือเห็น ถ้าเฮาจัดการปิดบ่ว่าแต่พี่น้องผมเฮ็ดมาเกือบ20
ครับ
ปีนี่กับพังคือกัน
อ๋อกับผิดพลาดคือกัน
กับผิดพลาดคือกันกับไปคือกันแต่ละรอบ
อ๋อ
กับบ่ได้จักหน่วยก็มี
โอ้
แต่ว่า 80% คือมันได้เก็บ
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเฮ็ด ถ้าพี่น้องสนใจถ้าสิเฮ็ดเข้ามา
ครับ
มาศึกษามานี่ ยินดีครับยินดีเพราะว่า
ครับ
ให้ข้อมูลให้คำแนะนำ
อืม
นะครับ พวก
ยินดีให้มาเบิ่งงานเนาะครับเนาะ
มาเบิงครับมาเบิงยินดีต้อนรับแล้วก็ยินดีเลยไผอยากฮู้ไผอยากเอาไปเป็นอาชีพ
ครับ
นะครับ เขามาเบิง มีคำแนะนำให้
อ๋อ
นะครับ เขามาได้เลยเนอะพี่น้องเพราะว่าเขามาเลย
ครับผม บ้านพ่อครับเขามีพันธุ์จำหน่ายนำบ่ครับ
เม็ดพันธุ์มีครับเพราะว่าผมสั่งเข้ามานี่ผมสิสั่งมาจำนวนหลายมันราคามันจะถูก เขามาแยกซื้ออยู่นำทุกมือทั้งนอกเนี่ย
อืม
ราคาแพง
โอ้
แพงแล้วก็บางเทื่อมันก็บ่ได้พันธุ์แท้
อืม
คือจังข้างเฮานี่คือเฮาได้มันมีหนังสือรับรองสายพันธุ์จากบริษัทเมืองนอกเข้ามาเลย
โอ้
นะครับคือจังของ
บัดนี้เรา หน่วยสุกเราเอาไปกินแล้วเก็บพันธุ์ต่อได้เลยบ่ครับหรือว่าจั่งใด
บ่ดี
บ่ดี
ครับบ่แนะนำครับบ่ดีครับเพราะว่า
อืม
ราคาเม็ดพันธุ์มันอาจจะต่างกันอยู่แค่หลักบาท
อืม
สมมุติเฮากินนี่เฮาเก็บไปปลูกเฮาอาจจะบ่ได้ซื้อเม็ดพันธุ์แม่นบ่ครับ
ครับ
แต่ถ้าเฮาซื้อมาปลูกเฮาอาจจะเม็ดละ5 บาท
อา
ต่างกันแค่5 บาท แต่ว่าเวลาเป็นหน่วย
ครับ
ถ้าซื้อเม็ดของแท้มาเนี่ย100ต้นคือได้100หน่วย
อืม
แต่ถ้าเฮาเอาหมู่นี้ไปปลูก
ครับ
100ต้นอาจจะเหลืออยู่50ต้น หรืออาจจะได้อยู่50หน่วย
อ๋อ ครับ
มันต่างกันแล้วตรงนั้น
ครับเพราะว่าเขาเฮ็ดมาเพื่อให้พี่น้องเราได้เฮ็ดเต็มที่เนาะครับเนาะได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ครับผมเพราะว่าตัวนี้เขาพัฒนาเขาปรับปรุงพันธุ์มาแล้ว
ครับ
ผมแนะนำให้ใส่พันธุ์แท้
อืม
นะครับ พันธุ์แท้เลย ตัวนี้ มันจะ เขาเอิ้นจังไดมันจะคุ้มกว่ากัน
ครับอยู่นี่พ่อกับทั้งจำหน่ายเมล็ดพันธุ์นำเนาะครับแม่นบ่
เม็ดพันธุ์มีบริการต้นพันธุ์พวกธาตุอาหารพวกปุ๋ยนี่เขามีบริการ
แล้วก็ต้นพันธุ์ ครับ อืม
พอปุ๋ยผมสั่งจากโรงงานกันมาเขาก็มาผสมสูตรของเขาเอง
ครับ
เขาก็ใส่มีคำแนะนำให้ถ้าพี่น้องสนใจก็ยินดีครับ
โอ้
ยินดีเชิญเลยครับเข้ามา
ครับ ส่งทั่วประเทศบ่ครับพ่อ
ทั่วประเทศครับผม
ครับผมอา
หรือถ้าใครสนใจโทรมาก็ได้
อา
ใช้จาก 085
ครับ
159 2266
ครับ
นะฮะถ้าสงสัยหรือมีคำแนะนำใด
นี่ล่ะครับพี่น้อง ครับ
อยากให้แนะนำก็
อืม
มาแลกเปลี่ยนกันมาเว้ามาเบิ่ง มาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนกันเนาะ
ครับผม
เพราะว่าตัวนี้มัน มันเกษตรมันบ่จบอยู่ในสูตรเดียว
ครับ ต้องพลิกแพลงกลยุทธ์ต่างๆ เนาะครับเนาะ
แม่น มันมีหลายรูปแบบ
แต่ละคนอาจจะบ่คือกันและพื้นที่นำเนาะครับ
ประสบการณ์แต่ละคนจะบ่คือกัน เพราะฉะนั้นเราต้องการเอาเขามาแชร์กัน
ครับ
ครับผม
และสุดท้ายนะครับ บ่าวฉลามสิขึ้นพิกัดแล้วก็ที่อยู่ให้นะครับเด้อ พร้อมเบอร์โทรสำหรับผู้ใดที่กำลังมองหานะครับ แล้วก็อยากปลูกไว้กินเอง หรือบ่จะปลูกเฮ็ดการตลาดก็มาเบิ่งงานได้นะครับ อีพ่อเพิ่นยินดีนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ บ่าวฉลามขอจบไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจ ขอบคุณพ่อครับผม
ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ